สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พอดี ได้พ้อ เพิ่นโดยบังเอิญ นะครับเพิ่นว่า มีตัวเลขมาเว้าสู่ฟังนะครับเด็กน้อยเป็นเลข
ครับ
เด็กน้อยติ
เพิ่น ครับเพิ่นคล้ายๆเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ
บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดอืม
แต่ว่าบ่ค่อยเว้าดอก
อืม
แทบสิบ่เว้าพุ่นล่ะ
ครับ
คันแม่นเป็นก็สิคล้ายออทิสติกนะครับ
โอ้เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าก็บ่หนักปานนั้นแต่ก็เคยไปโรงเรียนอยู่
อืม ครับ
ก็คือรู้จักพอรู้จักตัวเลขตัวหยังอยู่หั้นนะครับ
อืมครับ
ไปเรียนอยู่ก็เขาให้เรียนแน่บ่เรียนแน่เพราะว่าเขารู้อยู่ว่า
อืม
มันบ่สมบูรณ์
ครับ
ครับมันบ่ค่อยเว้างวดที่ก่อนน่ะมันเขียนให้เขาน่ะ821แล้วก็
เขียนให้821
ครับแล้วก็46 เท่านั้นแต่เขาบ่ซื้อเพราะว่าเขาเห็นว่ามันบ่ค่อยแบบเต็มปานใดเขาก็เลยบ่ได้สนใจอะนะครับ
โอ้ พอเลย ท่านผู้ชม นี่แหละครับพอดีได้ยิน เพิ่นมาเล่าให้ฟังเนาะครับเกิดเลยว่าโอ้ ให้ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือทั้งต๊ดคันบ่ได้อันนี้ก็คือเราตรงหมดแล้วเพราะว่ามันออก81
อ่า 812
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้821
ครับแต่ว่า
กับ 46เลย
แม่นครับ
โอ้
ก็บ่มีผู้ใดสนใจเพราะว่าเขาก็ว่ามันคล้ายๆบ่อยากเต็มอะนะเขาก็เลยว่ามันเขียนให้ก็บ่ได้สนใจเลขออกพู้นจังมาเห็นว่ามันเขียนให้ตัวนั้น
เออ อืม มาเขียนให้ถูก
ครับ
อืมท่านผู้ชม
ก็คือว่า เรื่องหนึ่งเขาก็บ่ค่อยได้สนใจเลขปานใดอะนะครับ
ครับอืม
แต่ว่าคันไปถามมันนะมันบ่บอกเดะ
อืม
ให้เขียนให้มันก็บ่เขียนแต่คันสิให้ไผมันเขียนให้เองอะนะ
อืม อืม
งวดนี้มันเขียนให้ตัวนี้เขาก็
เขียนให้แล้ว
ครับ
โอ้
398แล้วก็327ที่มันเขียน
398
ครับ
แล้วก็327
ครับ
โอ้ แต่งวดนี้เขียนให้สามตัว
ครับ
สองหางเลย
ครับแล้ว
บ่ได้เขียนให้สองตัว
บ่ได้สองตัวก็มี32ครับ
เอา32เขียนให้พร้อม
ครับ
อืม
ก็คือมันก็เข้ากันไปนะครับ327นั่นแหละเพื่อมันก็ซับไป
327 อืม เป็นเลขของ เพิ่นจะปีแล้วเพิ่นจะขวบแล้ว
น่าจะประมาณ12 13
12แล้ว
ครับ
ก็เริ่มโตแล้วพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นจะแบบว่า
ครับ
จะบ่ค่อยสมบูรณ์แน่
ครับ
นะครับเนาะ
คนตัวน้อยๆคนละรอดอยากละรอดครับผม
ตาม ตัวน้อยๆ อืม เอาท่านผู้ชมเนาะครับ
งวดวันหนึ่งหันเพิ่นให้เป็นงวดแรกแม่นบ่ค่ะ
คือเคยเขียนให้ก็เทื่อบ่มีคนสนใจนะ
อ๋อค่ะเพิ่
อืม
ครับ
นก็เขียนให้ดูอยู่
อืม
ครับแม่นเทื่อก็เขียนให้เทื่อก็ถูกเทื่อก็บ่ถูกล่ะเว้าตรงๆซะได้ยินเขาเว้านั่นนะครับ
อืม อืม ครับ
แต่งวดเมื่อกี้น่ะถูกแต่ว่าก็ถือว่า แต่ว่าเกือบถูกก็ซุงวดอยู่แต่ว่าเขาบ่ค่อยได้สนใจ
อืม เพราะ
แต่ห่าลางคนก็ด้วยความที่ว่าล่ะคันไปบังคับมันก็บ่เขียนให้คันมันเขียนให้มันก็เขียนนะครับ
อืม คันเพิ่นอยากเขียนเพิ่นยังเขียน
ครับแม่นครับ
เพิ่นจะเป็นเด็กบ่ค่อยสมบูรณ์แน่
แม่นครับ
อืม เอาเนาะครับท่านผู้ชมก็ถือว่า พอดีเพิ่นมาเว้าเนาะครับเนาะก็เลยถามเพิ่น เลขเพิ่นเข้าแม่นเพิ่นว่าเขางวดที่แล้วเนี่ย โอ้เข้าเจ้ากันมีคนถือน้ำเพิ่นบ่
เขาก็คือเขียนให้อยู่หันมันมีสวนยางก็คือไปหากันนะครับ
อ่า ไปหากัน
เราบ่ซื้อก็คือเขาบ่มีคนซื้อเลย
โอ้ยคนซื้อ
ครับ
โอ
แต่บ่มีคนซื้อเลย
้ แต่ว่าเจ้าไปพุ่น
ครับพอดีไปเรื่องไปแก่นบ่อยู่ทางพุ่น
เออไปลืมไปแกนอยู่พุ่น
ครับก็เลยเว้าสู่ฟัง
อืม
ครับเพิ่นก็เลยซื้อไว้
อืม
ครับพอดีเพิ่นก็เว้าอยู่ดอกว่า บ่ได้สนใจว่าสิอันนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อเลย
อืม
มันออกมาพุ่นละจังมาเห็นว่ามันเขียนให้ถูก
อืม
ทั้งบนทั้งล่างก็บ่ซื้อ
ถือทั้งโอ
บ่ซื้อเอา
อืม ข้าเจ้าก็เห็นว่าเพิ่นเป็นเด็กบ่เต็มนะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นเด็กบ่สมบูรณ์ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เออ บ่ค่อยเว้าพร้อมมันบ่
บ่ครับบ่ผมรู้จักอยู่ผมเคยถามเคยเว้ามันก็บ่เว้าบ่ปากนะเพราะว่าเป็นเรื่องกับพ่อกับแม่เขาอยู่
อืม อืม ครับ อืม
มันก็บ่เว้าเดะมันแทบสิบ่เว้าพู้นล่ะ
อ่า
บ่เว้าเพราะว่ามันบ่สมบูรณ์อยู่แล้ว
ก็ไปเรื่องไปแกนกับพ่อกับแม่เพิ่นอยู่
ครับแต่ว่ารู้จักตัวเลขมันรู้จักเพราะว่ามันเคยเข้าโรงเรียนอยู่
อ่า อืม
โรงเรียนเขาให้ไปเรียนธรรมดานี่แหละครับเขาก็บ่ได้หวังผลว่าให้มันรู้เรื่องบ่รู้เรื่องดอก
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามัน
เพิ่นก็ไปเรียนกับเด็กน้อยทั่วไปนี่บ่
ครับแม่นครับบ่ได้เป็นโรงเรียนพิเศษครับโรงเรียนธรรมดานี่แหละครับ
อืม แต่ว่าเพิ่นเป็นถึงแบบว่าอันนั้นหลายบ่หรือแบบยังรู้เรื่องอยู่
พอรับรู้อยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยเว้าครับ
เออเพิ่นบ่ค่อยเว้า
รู้จักเพราะว่าแต่กี้ช่วงลงนาเมื่อกี้ก็มันก็ไปรับจ้างอันโลกาให้เป็นได้อยู่นะครับ
โอ้ ได้อยู่แม่นบ่
โอ้
แสดงว่าเพิ่นก็คือว่าอาจจะ รู้ความแน่แหละพี่น้องก็ถือว่า บ่นั่นปานใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นคนเด็กถ้าเด็ก พิเศษพูดถึงเขาจะเรียกว่าเด็กพิเศษนะครับเนาะ
ครับแม่น แม่นครับประมาณนั้นแหละครับ
ครับเพิ่นจะแบบเป็นเด็กพิเศษแน่แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะดีแน่สินะพี่น้อง
เขาเอิ้นนั่นเด็กวิทวะอิหยังวิทยาการช้าอิหยัง
นะครับ
ครับ
เพิ่นน่ะ
อืม
แม่นครับแม่น
แหมค่ะแม่น
วิวัฒนาการอาจจะช้า
เออ
ครับอันที่มันเขียนให้เขาก็เว้าอยู่ว่าเออคันงวด
แม่นเลย
อืม
นี้เขียนให้ถูกอีกกูสิพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
อ่ะ เออ
ตรงนั้นตรงนี้เพิ่นก็เว้า
โอ้เพิ่นมากินหมูกระทะบ่
ครับ ว่า
เอาท่านผู้ชมนะครับเพิ่นให้มาตัวใดกับงวดนี้เพิ่นเขียนให้ตัวใดก็ครับ
327กับ398บ่ครับผมบ่แน่ใจน่าจะนั่นแหละครับผม
327
ครับ
เดี๋ยวผมเขียนให้
แม่นครับกับ398
327 398
ครับ
และสองตัวเพิ่นเขียนตัวใดครับ
ก็คือ23มาแล้วครับ
23เอาเดี๋ยวผมเขียนให้ท่านผู้ชม
ก็คือในหันครับ
ครับ
มัน
นะครับเด็กให้โชคนะครับผม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้821
แม่นครับแล้วก็46เลย
โอ้เอางวดนี้เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม
งวดที่ ผ่านมา เพิ่นเขียนให้เพิ่นว่าเพิ่นให้ดอกเพิ่นเขียนให้เลยเดะ
เขียนให้เลยมันบ่
ครับ
ธรรมดานี่บ่ค่อยเขียนมันบ่
บ่ให้คันคือคันหมายความว่าไปถามนะตัวใดตัวใดเลขเอาตัวใดเปรียบมันจะบ่บอก
อืม ครับ
แต่คันสิให้คือเขียนให้เลย
ค่ะ
ก็คือบ่ต้องไปถามมัน
ครับ
มันจะเขียนให้เลยครับ
เด็กให้โชคนะครับเพิ่นเป็นเด็กพิเศษได้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นว่าตัวใดก่อนครับ
แม่นครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะผมดู327กับ398ครับ
327
ครับ กับ
398 และสองตัวเพิ่นว่าตัวใดครับ
ครับ 23มาแล้วครับ
23เอาพี่น้อง
ผมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่น้ำมันอยู่ที่มันบอกที่รอที่แรก
<laughs>
อืม
เพราะว่าผมก็ได้ก็เลยลองเสี่ยงดวงลองเบิ่งสน
ครับ อืม
ครับ บ้านเฉลี่ย
ลอตเตอรี่มาเอาไว้23
มันหาบ่ได้ทั้งสามตัวครับเอาซ้ำนี้ก่อน
เอาได้บ่ได้ 327บ่ได้เห็นบ่
ว่าได้ ได้นะเลขหน้าพร้อมได้เด็ก
อืม
ครับสลับเลขนะ
นี่ 273
273
ครับ
ได้23
สลับเลขนะ
แต่ผมก็ได้อยู่ครับมาเมื่อเช้านี่ได้ 72นี่ได้พี่น้องเด้อเด็กให้โชค
อ๋อครับ
นะครับผม งวดที่แล้วเพิ่นว่า ได้ทั้ง921นะครับ
แปดสอง
921แล้วก็
821ครับ
เอ้ย821 ท่านผู้ชม 821แล้วก็46
ครับกับ46 ครับ ให้เท่านี้แหละครับมันให้
ให้เท่านี้
ครับ มันเขียนให้เขา
หาได้โชคน้ำเพิ่นนะพี่ท่านผู้ชม น้องเพิ่นก็เป็นเด็กพิเศษนะครับเนาะจะเป็นเด็ก นี่แน่พี่น้อง
วิวัฒนาการช้า
วิวัฒนาการซ่าเพิ่นว่า นะครับผม
แต่ว่าคันเพิ่นให้โชคมาอันเดสิพาบ่าวเฒ่าไปหาอยู่ดอก
นี่
โอ้ค่ะ
ไป เยี่ยมไปอันนั้นเพื่อไปครับผมให้เป็นกำลังใจมันอีตนเขาครับครับ
เนาะครับเนาะ ให้เป็นกำลังใจเพิ่นเนาะ หา
คันเทื่อมันให้แม่นอีหลีหวะ
อ่า
แต่งวดเมื่อกี้น่ะโตมันก็ซ้ำทึกเต็มๆนั่นแหล้ว
อืม
ครับทึกโต๊ดแล้วก็ทึกสองโต๊ะไปเนาะ
เออ เอานี่ครับเพิ่นว่าหาแม่นนะครับก็จะได้ไปหาเพิ่นอยู่พุ่นล่ะครับพี่น้องจังไปเบิ่งว่าเพิ่นจังใด
ครับ
ธรรมดาเด็กนี่ เพิ่นจะเป็นคนเงียบๆบ่ค่อยปาก
บ่เบาเลยครับ
อันนี้คือจะเขียนเพิ่นจังเขียนให้
แม่นครับ
อืม เต้าไปหูจักกับพ่อกับแม่เพิ่นอยู่ติ
รู้จักครับ
อ๋อกันไปเล่งไปแกล้งกันอยู่พุ่นอยู่
ครับ
ท่านผู้ชมหาได้ไปหาเพิ่นนะครับเนาะ เออ หาได้ไปหาเพิ่นกับตัวเลขบ่หลาย
ครับ
นะครับ เพิ่นว่าไอ้เด็กน้อยเพิ่นก็เป็นเด็กพิเศษพี่น้องนะครับเนาะวิวัฒนาการซ่าแต่เพิ่น12ขวบแล้ว
12 13มาแล้วครับ
12 13แล้ว
ครับ
เอาเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่เพิ่นเขียนให้เลย821
ครับแล้วก็46 ครับ
46 แต่
เอาไปให้อันให้ลุงครับ
ให้ลุงเบิ่ง
ครับให้ลุงอยู่สวนยาง
อืม อืม
คล้ายๆว่าแม่พาไปหาป้าหาลุงอะนะ
อืม ครับ
มันไปเขียนให้เขา
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อเขาบ่ได้สนใจ
บ่ได้สนใจเอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะหาได้โชคน้ำนองเพิ่น นะครับ เดี๋ยว หาตัวเลขโอ้ก็ตรงกันกับคู่บ่าพร้อมพี่น้องตรงกันนี่ก็ตรงกับเลขเป้าเถาพร้อมนี่ครับนี่ แม่ซีซีเขตเพิ่นตีให้983
ครับ
<laughs> หา เพื่อมีโชคนำเพิ่นเนาะครับ หานั่นก็จะได้ไปหาเพิ่นเนาะไปเยี่ยมไปนั่นเพิ่นท่านผู้ชมหาเลขน้องเขานะครับแต่ว่าน้องนี่เป็นคนบ่ปากบ่เว้าว่าซั่น
ครับ บ่ครับมัน
อายเพิ่นว่าบ่ปากบ่เว้า
จะได้ก็บ่ว่าคำพาไปเว้านำเนี่ยครับ
อืม คือจะเขียนจังเขียนให้
แม่นครับ
เออหาจะพาไปยามบ้านเพิ่นซื่อๆดอกพี่น้องนะครับพา FC ไปเบิ่ง เอาขอบคุณครับผม ครับสวัสดีครับ